ครับ EP 2มาแล้วนะครับสำหรับลาบเป็ดแบบบ้านๆครับ EP 2นะครับ มาแล้วครับ อันนี้เปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนกุ๊กนะครับ อันนี้เป็นวายุเครื่องเสียงครับ
เปลี่ยนมือนะครับ ทีแรกเป็นขี้ขวานี่เป็นขี้ซ้ายนะครับ
ครับอันนี้
โอ้จะว่าขี่ทรายมันจะมา
จากนักเครื่องเสียงดนตรีเครื่องเสียงมาซอยนะครับวันนี้
วายุซาวกำลังหั่นหอม
จะซอยอะไรครับ จะซอยอะไรครับ
ซอยหอม
โอ้นึกว่าซอยอย่างอื่นครับ
อันนั้นมันมีแหงซอย
โอเคครับผม <laughs> นี่วิธีแรกก็คือ ซอยหอม ซอยยิกยิกเลยครับ
ครับ ตัดรากมันออกครับ
โอ้โห
ยองรถวันนี้
โอ้โห นี่ครับ วายุสาวนะครับ ติดต่อได้นะครับ 7866799นะครับ เบอร์โทรนะครับ ติดต่อได้นะครับ นี่ครับ ซอยทีๆนะครับ
ขอหอมหน่อย
ซอยทีนะครับ
ซอยห่างไปไหนวะ
ซอยห่างไม่ได้ครับ ต้องทีๆครับ
แอลไม่ดี
ให้มันเสร็จเร็วๆครับผม
แอลไม่ดีครับ ต้องซอยห่างๆครับ
โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดมากครับ
อันนี้ซอยแล้วครับ ต่อไปจะเป็น
ซอยน้ำกันเบิดเลยเด้อ
ผักชีครับ
อันนี้ก็ซอยเด้อ
อ่ะเอาใส่นี่ก่อน
โอเค ใส่เลยบ่
ใส่เลย
ใส่เลยกันบ่
อุ้ย
เมื่อ
พลาดแล้ว
บ่แม่นบ่ทันใส่เลยเด้
พลาดแล้ว
แม่นบ่ไม่เป็นไรครับ เราซอยแล้วไว้นี่เลย
ลืม
เออ ไม่เป็นไรครับ
มันเชียงอันนี้สันเดียว
ไม่เป็นไรครับ ซอยครับ ซอยนี่นำเด้อ ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับโอ้โห
ซอยเฉยว่ะ
ซอยเก่งเลยจริงๆครับ
ซอยยิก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 
เดี๋ยวจะเข้า
ท่านได้ขึ้นเลยซื้อดอก
ครับซอยไปเรื่อยๆนะครับ
พอดีเขินครับเอาหอมลงไปก่อนแล้วครับเขินเขิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรครับนี่ครับ
เขินครับเขินอันนี้อยู่ในกำลังอยู่ครับ
เขินกล่องเนาะโอ้ยเห็ดไปเรื่อยไหมเนาะ
ย้อนไปคนหนึ่งเดียว
<laughs> ฝ่ายยศ
มันฟันแล้วนะ
ไปเรื่อยครับใจเย็นไม่ต้องเขินกล้องนะครับ เพราะเรา อยู่ในนี้ตลอดนะครับ ทีมงานของเรานะครับ
นี่เตรียมไปแล้วครับ ยองโลดบาท
สระแหน่ซอยไป
โอ้ไปเด็ดบักนาวมาใส่
เจอเนี่ยเด็ดเอาแบบนี้ละ
เดี๋ยวเอาเตี๋ยคือซอย
เนี่ยเด็ดเอา
ซอยเนี่ย
ไปจังไรกัน
ก็เด็ดแบบบักนาวคือ
โอ้หันหอมก็งามเลยสุดยอดเลย
โอ้งามคือบัวหันล่ะ
เฮ้ย
สองคนนี้ก็บอกขอกันเถอะว่าเริ่มฮาแล้วคลิปกู โอ้ YouTube เริ่มฮาแล้วครับสองคนนี้ก็มาเจอกันนะครับ
หอมหอมนำต้องทำให้อร่อยนะ
ครับอ๋อนี่สับเสร็จแล้วนะครับ โอเค สับเสร็จแล้วครับ
อืม
เรามาดูเครื่องปรุงของเรานะครับ ผงชูรส พริกป่นนะครับ น้ำปลา
ขั้นแรกก็เกลือลงก่อนเด้อ
แล้วก็
เกลือแล้วก็ตามด้วยมะนาว
ซอยหอม อ่ะเอายังครับ เริ่มยังครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับนี่ครับ
ใส่เกลือใส่มะนาวแล้ว
โอ้มีหลาย EP เหรอวะ
วิธีปรุง ลาบเป็ดนะครับ
มีหลาย EP เหรอวะ
ก็คือเก่าละเป็ดกับไก่ก็
เป็นคล้ายๆกันครับแต่เปลี่ยนบรรยากาศนะครับนี่
คล้ายๆกัน
ลุกขึ้นลุกขึ้นมันเปื้อน
กับเชฟคนเดียวกันนะครับหามเบื่อนะครับนี่เพราะว่า
เชฟคนเดิมครับ
เชฟคนเดิมอย่าเบื่อนะครับดูไปเรื่อยครับ
ปัดตูดออก
ช่องนี้ไม่มีสาระครับ มีแต่ไร้สาระ <laughs> ชมไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเราแบบบ้านๆนะเราอยู่แบบพี่น้องครับ กินกันแบบบ้านๆครับผม
ปากแดงแล้วนะนั่งท้ายเปียกเนาะ
เอามะนาวครับมะนาวลูกนี้ดีกว่าไหม เอาลูกนี้
เดี๋ยว
เปรี้ยวผ่าคุณนั่นนะ
ใส่เกลือไม่ได้ต้องรอดูก่อน
เปรี้ยวผ่าคุณนั่นนะ บ่น้ำมันสุกเอานี่เปรี้ยวผ่ามาพอจะเซ็นให้ไป
เดี๋ยวดูนะครับนี่ลาบเป็ดไม่ใช่ลาบไก่นะครับตัวนี้
นี่เอา
ส้มเกินก็ไม่ดีนะต้องระยะพอเพียง
ต้องพอดี
ต้องพอดีครับ
ไว้นั่นละเดี๋ยวมันแห้ง แต่จะไปเรียนอีก เดี๋ยวมันผูออก
มานี่มานี่
เกลือแล้วก็มะนาวใช่ไหมครับ
มะนาวก่อน
สองเกลือ มะนาว อันนี้ข้าวคั่ว
เพราะพี่กูดใส่บ่
ข้าวคั่วนะครับ
เดี๋ยว
ปวดเองเล่น
เพราะพี่กูด
พี่เอาก็พี่เอาท่อพี่มา
น้ำหมดแล้วไปเอาผ้ามาไปเอาพ่อเช็ดให้นะผ้าเอาผ้า
กับฉะนั้นมีป่ะ
ใส่อยู่บ่
เร็วเร็วเร็ว
ใส่บ่
ได้ยินแล้ว นี่ครับ
มันสอนมันสั่นหมด
เนี่ยผ้าอยู่เนี่ย
เห็นมันสมแบบ
นี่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 
เห็นมันสมมาแค่
นี่ข้างหน้าลูกนี่เอามา
เทียม
เออ
เอาถือมา
สุกเทียมใส่ไหม มันมีกลิ่นหอมเด้
ถือมาถือมานี่
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ขี่ไก่เตะเอาทิ้งไว้นั่นแหละ
โอ้โห
เป็นขี่ไก่
สมุนไพรของดีเด้อกระเทียมนี่
กระเทียมกินแล้ว แข็งไหม
อือหือ
ลิ้นแข็ง <laughs> เสียบปากครอบเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆครับโอ้ก็ชัดแต่ว่า ละเอียดยิบเลยว่ะ ปั๊บ
เห็นนะ
ปั๊บ
มันที่ตกมันที่ตก
เทียมนะครับใส่กระเทียมนะครับโอ้โหสีสันเริ่มสวยแล้วครับ เดี๋ยวกระเทียมนะครับโอ้โห ซอยยิกๆเลยซอยอย่างอื่นน่าจะดีกว่านี้นะ ไวด้วยนะนี่ ซอยหอม ซอยหอมน่าจะไวกว่านี้นะครับ
แม่น
ต่อครับ
โอ้ยใจลูก ก็ไปกระโดดกับหัว
ต่อไป
เป็น
ก็ใส่ป่ะ
บ่ต้องใส่เดี๋ยวพอใส่ผงก่อน
ต่อไปเป็นอะไรกุ๊ก
พริกผงพริกผงพริกผงลงก่อน
พริกผง โอ้พริกผงนี้ซื้อมาจากเกาหลีแล้วเนี่ย โอ้โห
พริกผงลงก่อนเด้อขั้นแรก การปรุง
พริกผงซื้อมาจากเกาหลีครับ
มานี่ ใส่แล้วเขาคนเบิ่งว่า
ไล่ไล่
สีสันมันได้บ่
ไล่ไล่ไปไกลๆแล้วลูกไปมันต้องกวนคนไปไล่ไกลแล้ว
นี่ครับคนดูว่าสีสันมันจะได้ไหมครับ
ดึงหางมันดึงหางมัน ดึงหางมันเลย
โอ้โหนี่ชัดมากเลยครับ
สีสันความเผ็ด
ครับผม
อันนี้ยังไม่ทันได้ครับนี่
ครับนี้ยังไม่ได้นะครับ
ได้แล้ว
นี่ครับสีสันมาแล้วครับ โอ้ต่อไปอะไรครับ
ต่อไป ใส่ลายเส้นลายครับชูรสครับผม
เป็น โอ้ใส่อะไรเรียบร้อยคือชูรสนะครับ โอ้โห
อันนี้เขาสอนยังนี่
ช้อนชาอะไรละ
ช้อน
ช้อนยังกับบุหูดอะเอาใส่ไปรถ
ละทำไมนะ
ช้อนชา
การใส่เขาต้องใหญ่ๆบ่เป็นมาเทลงเดียวนะครับ
ตัวซ่อนตัวนี้ก็เป็นซ่อนโต๊ะ
แต่ช้อนนี้เกินว่าช้อนโต๊ะโอเคโอ้สุดยอดเลย
ต้องใหญ่ๆถาเทลงเดียวมันก็
ครับค้รับครับ สุดยอดนะครับ
น้ำปลานิดๆเนาะ
น้ำปลาครับ
ปลานิด
นี่หวดเข้าไป
นิดๆนิดๆพอก่อน
อะไรต่อครับ
เดี๋ยวคนก่อนเป็นข้าวคั่วแล้วปะเนี่ย
ต่อไปข้าวคั่วเปิดให้แล้วครับโอ้นี่ไม่ใหญ่ดวนคั่วเองนะนี่ นี่ครับข้าวคั่วไม่ใหญ่ดวนคั่วเองนะนี่
เป็นข้าวคั่วลงเด้อบัดนี้
คั่วใหม่ๆเลยนี่ โอ้โห
อันนี้ข้าวคั่วตำเองวะนี่
โอ้โหลมก็พัดเดี๋ยว ไม่ใหญ่ดวนตำเองนะ
หอมเลยวะ
นี่ไม่ใหญ่ดวนตำเองนะครับ
กินกับยาป่ะล่ะลูก
ผู้ใดสนใจชิมนี่ก็ กดได้ครับเด้อ
โอ้โห อันนี้คั่วสดๆเลยครับ
เอ๋คอแข็งครับผม
คลิปนี้กดถือใจกด ติดตามกันด้วยครับเด้อ
นี่กินให้หมดก่อนพวกเอาขวดแดงให้ลูกเอาขวด
เป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้สีสันเริ่มมาแล้ว
น้ำขวดเนี้ย กินให้หมดก่อน
ไม่อร่อยเลย
กินให้หมดก่อน
โอ้โหสีสันมาแล้วครับ โอ้โหสีสันมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรต่อยครับ
ก็คือต้องซิมมังกร
ชิมมาดูก่อนนะครับ แม่หายใจคนถ่ายคลิปซิมได้ไหม มันแถบป่ะ โอเคครับ ก็ มีเปรี้ยวนิดนึงก็โอเคเนาะ โอเค
เอาเลยบอกเปรี้ยวหน่อย
เอาบ่เปรี้ยวไว้ที่หลังก็ได้ใส่ผักเลย
ที่ก่อนใช่ไหม
แซ่บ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 
ตอนนึง
เอา
ข้าวคั่วใส่อีกหน่อยบ่ใส่บ่ข้าวคั่วหลายเนาะ
ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้วไหลแล้วหยาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวได้ไปนั่นแหละครับ
คือหอมลงเลย
แค่ หอมลงเลยแล้วก็ บักนาว
มะนาวหน่อยนึงบ่
เติมมะนาวอีกเติมที่หลังก็ได้เติมนี่ก้อนก็ได้
บ่เติมตัวนี้ด้วย
เติม
เติมตัวนี้ด้วยให้มันสมบูรณ์แบบไปเลย
โอเค อันนี้อยู่ที่
บอกว่าขาดส้มหน่อยนึงเติมส้มนิดนึง
อันนี้อยู่ เติมส้มนิดหนึ่งครับอยู่ที่ลิ้นใครนะครับแต่ว่า รวมๆแล้วก็ต้องเปรี้ยวนิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึง นิดนึงนิดนึง
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่ครับ
คนเทียมพอแล้ว
โอเคพอแล้วโอเค
ขาด
ผ่านขาดตะเปียวโอ้สิก่อนลิ้นถือกันแล้ว
ลิ้นกันเอง
ลิ้นมีไว้
ลิ้นไม่ไว้ทา
เออ แต่บ่โยนมานี่บ่ฮาเลย
ลิ้นไม่ไว้ทา
ถ้าเงียบปั๊บนี่เงาเลยเนี่ย คลิปจางเลยเนี่ย
ลิ้นไม่ไว้ทาเรีย
ครับปรุงมะนาวไปนะครับโอเคครับสุดท้ายก็ผักชีโรยหน้าครับ
โอเคมา
หอมผักชี
โอ้น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่น้ำมีอยู่
หอมผักชีสะเนีย
พอดีพอดี โอเคโอเค
เอาสุดท้ายครับ ก็เป็น หอมผักชีสะระแหน่ครับใส่ตบท้ายนะครับ
ตบท้าย
โอ้โห
แต่ว่าเฮ็ดลาบมันยังก็ตามอย่าขาดสะระแหน่นะครับ
อย่าขาดสะระแหน่นะครับโอ้ สุดยอดแล้วนาย ป๊อดคนได้บ่เนี่ย
อย่าขาด ได้ เอาพอนี่เอาพอ
โอ้โอ้ดูครับโอ้โห
ยั่ว
สุดยอดมากครับ โอ้ใหญ่คนมากินนะครับเด้อแต่มันกับบ่หลายมันไหนแต่ใหญ่คนมากินอยู่ครับ ป๊อดจบไปนี่
จบแล้วเดี๋ยวแล้ว จบแล้ว
สุดยอดครับนี่ก็ครบแล้วนะครับลาบเป็ดแบบบ้านๆของเรานะครับ นี่ครับฝากติดตามเอ๋ คอแข็งด้วยนะครับ
เอาตังค์ไป
สวัสดีครับ
กี่บาท
ยังไม่จ่าย